แมนเชสเตอร์ ซิตี้ พร้อมทุ่มค่าเหนื่อยครั้งประวัติศาสตร์ให้แก่เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ เพื่อปิดโอกาสไม่ให้ยอดกองหน้าจอมถล่มประตูย้ายไปซบ เรอัล มาดริด เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ ย้ายมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ ซิตี้ และประเดิมปีแรกด้วยการยิงระเบิดเถิดเทิง และจนตอนนี้ยอดจำนวนรวมภายใต้สังกัดเรือใบสีฟ้า อยู่ที่ สี่สิบสอง ประตูจากการลงสนาม สามสิบเจ็ด นัดทุกรายการ โดยการเซ็นสัญญากับแมนซิตี้นั้น เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์เซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมกับรับค่าเหนื่อย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ สิบห้าจุดหก ล้านบาท ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดบนเวทีพรีเมียร์ลีก เท่ากับเควินเดอบรอยเพื่อนร่วมทีม และดาบิดเดเคอานายด่านจอมหนึบของแมนยูไนเต็ด อย่างไรก็ดี เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคม ราฟาเอล่า ปิเมนตา เอเย่นของเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์เปิดปากเผยว่า นักเตะในความดูแลของตนรายนี้นั้น มีความสนใจที่จะย้ายไปค้าแข้งกับเรอัล มาดริด เนื่องจากเป็นทีมในฝันของผู้เล่นทุกคน เรามีทั้งพรีเมียร์ลีก เรามีทั้งเรอัล มาดริด และเรอัล มาดริดเป็นทีมในฝันของนักเตะทุกคน เรอัล มาดริดมีมนต์ขลัง พวกเขาไม่เพียงได้แชมป์ลีกเท่านั้น แต่ยังมีแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย เอเย่นผู้ทำหน้าที่แทนไรโนไรโอล่าเผยออกมา ถึงกระนั้น แหล่งข่าวใกล้ชิดกับเออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ยืนยันว่า ตัวนักเตะยังคงมีความสุขกับการเล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม แต่เพื่อเป็นกันท่าของราชันชุดขาว ไม่ให้มาฉุดไปได้นั้น เรือใบสีฟ้า จึงพร้อมประเคนค่าเหนื่อยเพิ่มให้เป็น ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ ยี่สิบจุดแปด ล้านบาท และวางแผนขยายสัญญาเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งปี ทั้งนี้ หากตัวเลขดังกล่าวเกิดขึ้นจริง จะทำให้ศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์ จะเป็นผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกไปโดยปริยาย แฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ